ตอบคำถามนะถ้าไม่มีเจ้านายคงขายรถไม่ได้ น่าจะขายรถไม่ได้
อ่า
พนักงานก็ไม่แนะนำเลยบิ๊กสระแก้ว
ตอนนี้ลูกน้องหันหน้ามองหมดแล้ว ลูกน้องตึงหมดแล้วตึงเตรียมตัวไล่ออก
<laughs> เขาดูคลิปทำไมเห็นบิ๊กสระแก้วทำไมต้องมาขายเอง เดินคุยกับลูกค้าเองอะไรประมาณเนี้ยทำไมไม่ใช้ลูกน้อง ลูกน้องก็มีนะ
ทำไมเหรอ
อ่า
คือแต่ก่อนผมว่าก็เป็นคนหนึ่งนะที่ใช้แต่ลูกน้องเลย
อ่า อ่า
ไม่ลงมาลุยเองก็กูจ้างมาแล้วนี่
อ่า อ่า
แล้วทำไมกูต้องมาดูแลวะ
อ่า
มึงก็รถก็มีมึงก็ขายไปดิ
อ่า
แต่ผมคิดว่าการที่เป็นเจ้าของกิจการ
อ่า
แล้วมีลูกค้ามาหาแล้วเราไปดูแล take care เองเนี่ย
อ่า
ผมว่าเป็นอะไรที่น่าจะดีกว่า
อ่า
สมมติคุณไปเจอลูกน้องกับเจอเจ้าของบริการอันไหนประทับใจกว่า
เวลาผมจะซื้อถ้าผมเจอเจ้าของที่ผมซื้อนะแต่ถ้าเจอเซลล์นี่ผมอาจจะคิดดูก่อน
เพราะว่ามันอาจจะยังกักอยู่
อ่าคิด
อาจจะบอกไม่หมด
อ่าเอ้ยด้วยความแบบว่าเอ้ยจะซื้อรถคันนึงเนี่ยเจอรถอย่างเงี้ยเราดูรถไม่เป็น
อืม
ถ้าเจอเจ้าของอย่างเงี้ยเอ้ยเขาการันตีแล้วเขามั่นใจเงี้ยเราก็ทำให้เรากล้าที่จะเสียเงิน
อ่า
ทำให้เรามั่นใจได้
อืม
อืม
ก็เอางี้ก็คือลูกน้องผมก็ต้องเป็นแบบอย่างให้เขานะ
อ่า
ว่าเฮ้ยในการทำงานที่ผมดูแล take care เขาเนี่ยแล้วก็พาลูกค้าชมรถเนี่ยเป็นแบบไหน
อ่า อ่า
ในวิถีของผมเพราะว่าคือธุรกิจเนี่ยมันเป็นธุรกิจของผม
อ่า อ่า
ยังไงผมก็ต้องดูแลเต็มที่อยู่แล้ว
อ่า
แต่เราก็ต้องอาจจะต้องเข้าใจในมุมของลูกน้อง
อ่า
นะอันนี้เราแค่พูดแบบทั่วไป
อ่า
ลูกน้องบางคนเขาแค่มองว่าเฮ้ยเขาแค่มาหาเงินแค่มาทำงาน
อ่า
ก็รถจะยังไงก็ช่างแม่งลูกค้าก็ยังไงก็นิดหน่อยก็ไม่เป็นไรมั้งแต่เราคือไม่ได้ไง
อ่า อ่า อ่า
คือเราแม่งสร้างมากับมือทำมาเป็น10 ปีคือแบบเราก็ต้องประคบประหงมดูแลทุกอย่างอย่างดีไม่ว่าจะกินข้าวไม่ว่าจะนั่งตรงไหนเย็นไหมสบายหรือเปล่า
อืม อ่า
รอนานไหมเพราะว่าเราก็เป็นหนึ่งคนที่เราเวลาไปรับการบริการเนี่ย
อ่า ไปบริการที่ไหน
อะ
จะไปใช้บริการที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เวลาไปรับบริการเนี่ยเราก็ต้องรู้สึกว่า สะดวกสบาย
อ่า
ต้องรวดเร็วต้องพูดจาดี
อ่า
อันนี้คือหนึ่งสิ่งเลยที่ผมจะรู้สึกว่าประทับใจ อย่างน้อยวันนี้คุณไม่ซื้อ
อ่า
วันหน้าถ้าเกิดคุณมีกำลังหรือคุณไม่ติดประเด็นอะไร
อ่า
คุณมาซื้อเราแน่ถ้าเกิดเราพูดจาดีบริการดี
อ่า
take care แนะนำคืออย่างที่บอกว่าของผมเนี่ยคุณยังไม่ต้องมาซื้อก็ได้
อืม
คุณแค่คิดว่าอนาคตคุณอยากมีรถเข้ามาหาผมเข้ามาปรึกษาเข้ามาดูมาเดี๋ยวผมดูแลให้
อ่า อ่า เรียกว่าเรามองกันยาวๆไม่ใช่แบบว่าเอ้ยมึงมาปุ๊บติดแบ็คลิสต์ไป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 
ไม่
มึงไปไหนมึงกลับไปทางนั้นอันนี้เราต้องแนะนำว่า
บอแมนบอแมน
แนะนำว่าพี่ติดอะไรปัญหาอะไรพ่อแม่อย่างนั้นอย่างนี้เราก็ต้องคุยกัน
อืม อืม ใช่
นะแล้วพี่อีก6 เดือนถึงจะออกได้นะ
ใช่
วันใดวันหนึ่งเขามีเงินเขาอาจจะกลับมาหาเราไม่ใช่ไหม
ใช่บางทีซื้อสดเลย
อ๋อสุดๆเลย
ถูกหวยซื้อสดเลยคราวนี้ไม่ง้อแล้วไฟแนนซ์นะ
อ๋อ
เยอะแยะลูกค้าแบบนี้เยอะแยะมากที่มาหาเราแล้ววันนี้ยังซื้อไม่ได้เราก็แนะนำวิธีว่าจะต้องอย่างนี้อย่างนี้
อ่า อืม
แล้วลูกค้ากลับมาใหม่นะเดี๋ยวเราดูแลให้
อ่า อ่า
เยอะแยะนะฮะ
แล้วบางเคสก็บางทีจะมาซื้อสดบ้างขอต่อราคาเยอะๆบ้าง อย่างถ้าเราเป็นเจ้าของเนี่ยเราก็จะเราก็รู้ว่าเอ้ยเดี๋ยวคันนี้ลดได้คันนี้ลดไม่ได้ก็สามารถตัดสินใจได้เลย
ถ้าเกิดเจอผมแล้วเนี่ย
อ่า
ขายได้คือขาย
อ่า
ขายไม่ได้คือขายไม่ได้จริงๆเพราะว่าบางคันบางทีมันเต็มจริง
<laughs> อ่า
ก็ต้องบอกไปก็ต้องตามนั้นเพราะว่า
อ่า อ่า
ซื้อมาขายไปอ่ะมันได้อยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดอันไหนรู้สึกว่ามันไม่ไหวจริงๆเราก็ต้องขอบอกผ่านไปจริงๆนะ
ใช่ อ๋อ
ก็ประมาณนี้
อ่ะ
กับคิดว่าทำไมต้องมาดูแลเอง take care เอง
อ่าดูแลเอง take care เองขายเอง
ผมว่ามันสนุกนะการได้มานั่งคุยลูกค้าว่าลูกค้ามายังไงทำไมถึงจะมาที่นี่เราได้ดูแลลูกค้าคือมันสนุกมาก
อ่า อืม ถ้าเราไม่ดูแลเองนี่เราจะรู้ไหมว่าเซลล์เราบริการอะไรยังไง
ใช่เราก็จะไม่รู้เลย
ไม่รู้มันหมกเม็ดหรืออะไรบ้าง
ใช่ใช่
ลูกค้าประทับใจไหมลูกค้าด่าไหม
ใช่
ถ้าเรามาอัดคลิปมาพูดคุยอย่างนี้เราจะรู้นะลูกค้าบอกอุ้ยเซลล์คนนั้นบริการไม่ดีเลยเราก็ต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไขหรือว่า
รู้เลย รู้เลยใช่
เรารู้เลยไหม
เพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบรับคำติชมอยู่แล้ว
อ่า
นะติมาเลยแบบไหนเดี๋ยวเราแก้ไขให้
อ่า
ก็ถ้าเกิดคนที่ได้ติดตามคลิปผมในหลายคลิป
อ่า
เราก็จะปรับปรุงขึ้นเรื่อยๆ
อ่า
นะ ก็
เหมือนสโลแกนของบริษัทเราคืออะไรนะบิ๊กสระแก้ว
ธุรกิจที่ยาวไกลเหนือกว่าใครในปัตตภีเนี่
โบ ย
ย อันนี้พ่อผมเป็นคนแต่งตั้งให้
อ่าอ่า
นะจริงๆตอนนั้นตอนเมื่อย้อนกลับไปสักเกือบ10 ปีผมก็ไม่กล้าพูดคำนี้นะ
อ่า
รู้สึกว่ามันเวอร์ มึงฟังแล้วมึงรู้สึกไงอ่ะมันแขยงปากที่จะพูดแต่ว่าวันเนี้ยผมว่าผมกล้าพูดได้เต็มปากแล้วผมก็มั่นใจแล้วก็ภูมิใจกับคำนี้มาก
<laughs> อ่า อ่า
นะกับสิ่งที่พ่อผมให้ในครั้งนี้ผมรู้สึกว่ามันใช่แล้ว
อ่า
เรามาดูแลเองธุรกิจผมยาวไกลแน่แล้วก็เหนือกว่าใครแน่นอนผม ในตอนนี้นะในความคิดผมนะใครจะเหนือกว่าผมเหนือไปเถอะแต่ผมแค่เหนือกว่าที่ผมใจผมคิดอ่ะผมก็พอแล้ว
อ่า อ๋อโอเค
แค่นั้นแหละ นะโอเคงั้นยังไงฝากถึงลูกค้าทุกๆท่านนะฮะถ้าเกิดมาที่เต็นท์เนี่ยมาเจอผมเนี่ยถ้าเกิดผมไม่ได้ทักทายผมก่อนได้
อ่าทักทาย
บางทีผมอาจจะติดนู่นติดนี่ทักเลยสวัสดีครับบิ๊กสระแก้วอะไรก็ว่าไปไม่มีปัญหาจะกินข้าวจะอะไรขอให้บอกเพราะเราไปถามอยู่แล้วอยากจะได้เพิ่มอยากได้อะไร บอกได้เลยนะเรายินดีดูแลไม่ว่าจะเป็นห้องพักอะไรถ้าเกิดมาถึงมืดเราจัดให้นะโอเคครับยังไงฝากลูกค้าด้วยครับกับบิ๊กสระแก้วนะครับรถแท้คนแท้ครับสวัสดีครับ